พอมัดเสร็จแล้วก็จะเป็นกำแบบนี้พร้อมส่งนะคะ เราทำได้ ป๊อบปี้วิถีชนบท สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็พาเพื่อนๆมาดูวิธีการลอกหญ้าแฝกนะคะ หลังจากที่เราไปดูทุ่งหญ้าแฝกแล้วนะคะ ที่ไปขุดมานะคะ ก็ตามมาถึงบ้านนะคะ นี่คือหญ้าแฝกที่ขุดมาจากในแปลงนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาทำการลอกก้านแห้งๆออกนะคะ กลับมาถึงบ้านก็คนแก่คนเฒ่าที่อยู่ในหมู่บ้านก็มีงานทำนะคะ มารับจ้างลอกหญ้าแฝกนะคะ เนี่ยค่ะ โดยการจ้างก็จ้างเป็นร้อยละนะคะ หญ้าแฝก หนึ่งต้นนะคะ ถ้ามันมีสองต้นในหนึ่งเง่าก็นับเป็นสองต้นนะคะ เนี่ยค่ะ คนแก่ก็จะมาดึงออกนะคะ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถ ทำให้คนแก่ในภายในหมู่บ้านนะคะ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ เป็นค่าหมากค่าพลูนะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นเหน็บเป็นชานะคะ มีงานทำสบายเลยนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือคุณพิมพ์นะคะ ที่นั่งมัดหญ้าแฝกอยู่นะคะ หลังจากที่ ให้คนแก่ลอกหญ้าแห้งออกแล้วนะคะ คุณพิมพ์ก็จะมานั่งนับนะคะ นับเป็นกำนะคะ กำละหนึ่งร้อยต้นนะคะ โดยใช้เชือกฟางนะคะ ในการมัดเป็นกำเพื่อให้ง่ายต่อการนับในการนำส่งออเดอร์นะคะ ที่สั่งมานะคะ คุณพิมพ์นี่ก็คือเป็นตัวแทนที่ รับออเดอร์มาอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มากระจายงานให้พี่น้องในหมู่บ้านทำนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจหญ้าแฝกนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อคุณพิมพ์ หรือสอบต.พิมพ์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ที่หน้าปกคลิปให้เลยนะคะ เพื่อจะได้ติดต่อได้สะดวกนะคะ เรื่องสนนราคาก็สามารถคุยกันเองได้เลยนะคะ ก็จากที่ได้ถามทางคุณพิมพ์นะคะ ว่าทำไมถึงต้องลอกหญ้าแห้งออกนะคะ ก็คือป้องกันการเน่าของต้นแฝกนะคะ เพราะว่า ออเดอร์ที่มาทีนึงก็ ห้าหมื่น ต้นแสนต้นอย่างนี้นะคะ กว่าจะทำได้ครบนะคะ ก็จะทำให้ต้นหญ้าแฝกเน่าได้นะคะ ถ้าเราไม่เอาต้นแห้งๆออกนะคะ เปลือกแห้งๆออกนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สั่งหญ้าแฝกไปแล้วนะคะ ไม่มีเวลาที่จะปลูกเองนะคะ ทางคุณพิมพ์เขาก็มี บริการปลูกให้พร้อมนะคะ ราคาก็คุยกันเองได้เลยนะคะ พอมัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นกำแบบนี้พร้อมส่งนะคะ เนี่ยค่ะกำละหนึ่งร้อยต้นนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ หญ้าแฝกนี่นะคะ ก็เอาไปปลูกป้องกันการชะล้างของหน้าดินนะคะสำหรับบ่อที่ขุดใหม่นะคะ หรือว่าจะปลูกกันน้ำเซาะตามทุ่งนานะคะ ตรงที่นาท่านใดที่ไม่มีหญ้าแฝกไว้ชะลอน้ำก็สามารถนำไปปลูกได้นะคะ เพราะหญ้าแฝกจะมีรากที่ยาวนะคะ ช่วยซึมซับสารเคมีแล้วก็ ช่วยชะลอหน้าดินไม่ให้น้ำกัดเซาะหน้าดินพังอีกนะคะ ตามหลักของศาสตร์พระราชานะคะในหลวงของพ่อหลวงรอเก้าของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ